ผมรู้ว่าอาวุธผมมันไม่พร้อมตีที่จะพาแตกอะ เปลี่ยนอาวุธแป๊บเอาอะไรดี
มันไปซื้อของได้ที่ไหนบ้างอ่ะ
ในฮับเหรอ
เออไม่เคยมาว่ะเฮ้ยมีอาหารให้กินด้วย
ผมกินไปแล้ว
จัดเลยอะเชฟเลือกมาเลยเดียว เฮ้ยโอ้โหอาหารแบบขึ้นลิฟต์
เรื่องของชิมปะ
น้องแมวขนมาจากชั้นล่าง โอ้โหอร่อยเหมือนเดิม
แล้วจะตีอาวุธที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวจะยิงนะ มาที่ฮับแล้วผมจะตีอาวุธที่ไหนวะ
โยนชามทิ้งกันเลยทีเดียว
แล้วจะตีอาวุธที่ไหนวะเนี่ยฮัลโหล
นั่นน่ะดิ ขึ้นไปก่อน เฮ้ย
อีเวนต์เมเจอร์ไม่ใช่
อ๋ออันนี้เป็นจุดวาร์ป โอเค
ไม่คืออะไร
สำรวจก่อนน้องคนนี้ขายอะไรอ่ะ ซื้อไหมครับพี่ ของนะซื้อไหมครับพี่ มีกระสุนปืนขายด้วยโย
อือฮึ
sticky ไหมโย
อือฮึ
ซื้อหมดซื้อหมด
มันจะสติ๊กกี้จริงเหรอ
อืม อุ้ยสุ่มไฟกูซื้อมา60 นัดเลยโย ยิงกันแบบนัวๆเลยอะ
อุ้ยผม ยิงแล้วของผมมาจุบไป15 นัดอะ
เหรออร่อยปะ
ไอ้เหี้ยไอ้สัสๆเลย
เอเอ็ก
ไม่ไปเลยไม่ไปสัส
เอ็กซอสต่อเอ็กซอสไม่เอากระสุนควันมัน กระสุนควันมันไม่อร่อยอะ ยังไปยัง อันนี้พร้อมจะไปไง
นะมานี่เพื่อน
ตรงไหนอะ
มาที่ถังที่ถังมาที่ถัง
แล้วที่ถังวะทำอะไรวะ เฮ้ยโอ้โหงัดข้อกูหัวได้ดิโยกดแน่
หาคอ หานี่แต่ว่าไอ้ยงัดคอไอ้
มางัดข้องัดข้อเฮ้ยควงแขนมาเลย กดไงอะ
ไม่ไงวะ
สอง
ไม่รู้
โอ้ยคิดว่าดี ไอโยไอโยอย่าทำกูไอโย ตอนพื้นเลยโอ้
นั่งหลับ
อันนี้อะไรอ่ะ อ๋อลากตัวเฉยๆเอ้า
หลับ
หมอบไปแล้ว อ๋อกินดิ ทำไป W W
แตกมาเฮียเลยอืมอืม
เชียร์เชียร์ ป่าป่า ไปดีกว่า
ไป คำถามคือว่าจะกิน
เอ้า เดี๋ยว หงายท้องเลยวะ
เตะเลยไหมอย่าเตะอีกหน่อย
เออขึ้นไงอ่ะเราจะลุกยังไงอ๋อ เดี๋ยวนะโยอ๋อ กูยังหงายท้องเลยลุกก่อน โอเค ไป
อารีนาอ๋ออารีนา
อันนี้เรา รับ quest ได้เลยใช่ไหม โอ้โหชวนกูคุยกันของเมื่อกี้กูว่ากูไม่ได้แน่เลยจะเอาหางใช่ไหมหรือแยกย้ายไปนอน ไอโยอยู่ไหนวะ
เออพี่มันเป็น ล่าหมาแดงเหรอ
อันนี้เอาหางใช่ปะ
หึ
อันนี้เน้นหางเลยใช่ไหม
อาหารเริ่มดีผมว่าปลาหาง
จัดไป หุ้ย
ผมมาเจอ
หุ้ยโอ้โหแล้วกูยังไม่ได้กินข้าวด้วย
ยิงเลยสัตว์นะมาเลยสัตว์ โอ้ยโอ้โห นะครับผมแม่งเอ้
มุนมุนมุน
ยไอ้สัตว์
ได้อยู่ได้อยู่
สะบัดสะบัดสะบัดเฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหติดเลือดไหล แล้วอาวุธผมแม่ง อันใหญ่ก็ไม่เคลื่อนที่ช้า
โดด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 
พี่มัน ลาก่อนพี่มัน
ลาก่อน เฮ้ยห่างวะ
แล้วผมไม่ได้เอาไอ้ที่นี่มา อะไรไอ้เจตตี้เจตตี้เจตตี้มีดอะ
ได้หมดอะ
ไม่ผมไม่ได้เอามา ผมไม่ไหลอยู่
สู้สู้สู้กลับบ้านดิกลับบ้านไปเอามาก่อน โอ้ยเต็มเต็มยำยำเต็มเต็มเลยแบบนี้ สวย
ไม่คำรามไม่คำราม
มา จัดห่างเดียว
ไม่โดนมันมันหนีมา
โดดอีกแล้วโดดอีกแล้วโดดอีกแล้ว
เฮ้ยครึ่งหลอดเลยใช่ไหม
อืม มันกัด มันจะกัดมันจะกัด วิโอ้โหดาบโคตรเท่
เฮ้ยห้าใหม่ไอ้เชี่ยห้าใหม่
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายจะตายจะตาย
ผมมาจะตายผมจะตาย
โอเคได้อยู่ได้อยู่ ไปไหนแล้วอะโอ้มันหนีแล้ววะ
เฮ้ยมาหาผมมาหาผม
โอเคโอเค มาหาผมเลยมันโหวิ่งมาอย่างไวเลย ทำให้มันล้มได้ปะ
อ่าอันดับแรกผมหาอะไรก่อน เลือดไหลเรื่อยๆอยู่เนี่ย
กลับบ้านนี่กลับบ้านไปกินยาก่อน
มันมาตีผมเลยประเด็นเนี่ย
ได้ได้ โดดล้มแล้วโดดล้มแล้ว ต้องตีให้ล้มอ่ะ ตีขาไหมเอ้า ตาย
ไม่ตาย
ไม่รู้ว่ามันโดดงับทีเดียวนอนเลย เดี๋ยวกินข้าวใหม่กัน
มันหนีไปมันหนีไป
หนีไปไหนอะ
แกเปลี่ยน
อิ่มหนำไป ไปลุยกัน
แหว
เดี๋ยวนะ
อาวุธผมไอ้นี่ด้วยอะไรอะ
นี่จัดของเลย
เอ้ยเอาเนื้อเอาเนื้อไอ้นี่มา
เดี๋ยวนะ
จะ อ่ะ
ต้องเอาอะไรไปอ่ะแค่นี้พอแล้วมั้ง
อัน เซฟตี้มา นี่ไง อืม
ไปลุย อีโดดอย่างสูง Let's go โยอยู่ไหนอะฝั่งนู้นเลย
กำลังคราฟของอยู่เป็น
โอเค เดี๋ยวตีรอ เฮ้ยมันอยู่กับแถวนี้เลยอะ มาถึงกระโดดเลยต้อนรับอย่างดี
Welcome drink
นอนเมื่อไหร่เจอกัน อุ้ยโหมันขวดน่ะ มันควรวะ เฮ้ยนอนแล้วโย นอนแล้วนอนแล้วก็เตะปีก
ผมว่าผมให้มันนี้เพียง
นี่เอาผมด้วยดาบ โอ้แต่ว่าพาร์ทเบรกรัวๆเลยอะ
อืมของดีนี่ไง
ถ้ามันนอนได้ก็ได้อยู่อะโอ้หลบไม่ทัน โอ้โหติดอีก
เรียนดี
ยาก่อน มันโกรธแล้วโย ไปตีมันอะเฮ้ยหางขาดเหรอหางขาดแล้ววะ หางขาดไปแล้วอะตอนไหนก็ไม่รู้แต่รู้ว่าขาดอะ
หรือไงค่ะ
ก็มันร่วงอยู่ตรงเนี้ย ไม่เจ็บละสิเจ็บละสิหนูจับป่ะหรือไง
ได้หมดแล้ว
งั้นก็เช็คเลือดเลย หั่นคอไปดิ
คือหาขาดจริงเลย
ตีขากัดอีกแล้ว <laughs> โยมันกัดกูอีกแล้ว ตีขาตีขา ตีมือตีขาอุ้ยอุ้ยอุ้ยกัดไม่หยุดเลยกินยาก่อนจะตาย เดี๋ยวอะไรเนี่ย <laughs> ไปยุ่งอะไรกับเขาก่อน ช้างพอด เดี๋ยวเหล่าดาบแป๊บนึง ปิ้งเอ้า
ไปหามาเลยหาไม่เจอ อ๋อเจอหา
เจอยังเจอยัง
นี่ไงหา
ไปเก็บก่อนไปเก็บก่อนไปเก็บก่อน
เออ เฮ้ยได้หามาแล้วอันเดียวเอง
วิ่ง โอเคเดี๋ยวไปเก็บบ้าง
เนี่ยเอาเจ็บ
ยังไม่ได้เก็บเลย
เอาเจ็บ เอาเจ็บ
เอ้า ให้เก็บของนั้นไปเหล่าดาบอะไรก่อน
แล้วเอาอะไรมาสู้อ่ะ
ดาบคู่จ้าตีอย่างไว
อืมมือพักเบรกเยอะ
มีของ มีของอะไรเด็ดๆบ้างวะนี่ไง แมทเรียล
เก็บของ
กำลังไปวิโอ้โหแมทเทียลร่วงอีกแล้วโย
อื
ตีมืออ่ะมือได้ของดี
ม แรงเลยอ่ะ หนักของพวกแรงพี่บัง
ดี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  วิโอ้มันตบอ่ะติดพิษอีกแล้ว เนื้อจะหมดแล้วเนี่ย ตีมือรัวๆเลยโย พี่จะตะกุยหัวให้ โอ้โหแสบตาเลยมองไม่เห็นเลย
จับไหม ผมไม่จับจับไหมพี่บัง
เฮ้ยกระเพกแล้วโยกระเพกแล้วตาม
เอ้ย
เก็บของมันเก็บของ
ดาบผมดาบผมร่วง ดาบผมร่วงดาบผมร่วง
เก็บของเก็บของ อันนี้เราจับหรือว่าเราล่าเลย
จับไหมอะได้ของเยอะกว่าไหม
มันจะตายเองอ่ะ
ผมว่ายังอะยังไม่ตายหรอกไอ้ที่มันถึงจะตาย
หรอวะ
แต่ว่าอีกสักพักก็คงจะตายมั้งคิดว่า
โอเคเตรียมของไว้ละ เอ้า ผิดทางต้องวิ่งไปล้างแน่เลยว่าแล้วมันนอนไปอยู่เอาไงจับเลยปะ โยนไปที่จับปะ
มี
จัดดิจัดดิจัดก่อนดิเผื่อมันไม่ได้
เอาก่อน
แต่ชีพจรอ่อนอยู่นะ
อ๋อจริงเหรอ เหมือนไม่ออกเท่าไหร่นะ
เอาไงพี่ให้พี่วางก่อนเลยปะ เดี๋ยวโยค่อยวางรอบหลังก็ได้
ผมไม่รู้ โอเคโอเค
ได้ไหม เรียบร้อย
เรียบ
เอาว่ะโดนล็อกคอ
เรียบร้อย
นอนชักไปดิ
หางขาดล่าสุดคือหางขาดเลยนะ
ทางคาดทางคาด เยี่ยม สบายสบายว่ะน้อง
ไอ้รอบนี้ง่ายเว้ยรอบนี้ง่าย
ง่ายเดี๋ยวดาบคู่มา
ผม ไอ้ของผมไม่เป็นกาไม่ไงกับสวิตแอคไม่ฟาดฟาดคนมัน
วิของแบบว่าเต็มเต็มไม่ได้เพลทด้วย
เฮ้ยผม
สวยครับ
ได้หางแค่เดียว
ไปพักแค่นี้กันตอนนี้ ฝันดีครับผม